สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผมหลังจากที่เราขับรถตามตูดน้องนุ่นนะครับแบบฝุ่นตลบอบอวนเลย ตอนนี้ผมจะ ลงไปดู นะครับ สาวนุ่นกินข้าวจะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนนะครับที่บ้านของเท่าแก่นะครับ ทิ้งน้องนนท์แล้วก็วุ้นเส้นนะครับอยู่บนน้องพารวยไปก่อนนะครับผม นี่โรบอคอปสาวนุ่น จอดเรียงรายกันอยู่นี่ครับ ทีมงานครับ นี่เดก้า เดก้าสีฟ้า คันนี้เดก้าสีขาว ห้าคันครับ จอดอยู่ตรงนี้ นี่ครับบ้านของเท่าแก่ เดี๋ยวไปดูกันครับทีมงานได้อะไรกินข้าว สวัสดีครับเสี่ยอ้นแซ่บบ่แซ่บบ่
ครับมากินข้าวครับ
โอ้โห
มา มาทานข้าวครับ รุ่นนาย เนี่ยเจนกันเลยอยู่จะนับ
กำลังแซบกันเลยครับ ทีมงาน
ตาลุน
เปิดฤดูกาลวันแรกบ่เสี่ยอ้น
ครับ
วันแรกบ่นี่เปิดฤดูกาล
วันแรกวันแรก
ได้เท่าไหร่แล้ววันแรก
ไม่รู้เลย ที่ลงลงยากมันหนืด
อ๋อ
เอารถจอดไว้ไหน
นี่จอดไว้ข้างหลังรถสาวนุ่นนี่
อันนี้ ทานข้าวพี่
อ้าวอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วครับ
ผมกินมาแล้วกินมาจากบ้านพี่วุฒิ ตอนนี้ทีมงานอิ่มกันแล้วครับ หมดคนละสองสามจานครับ กินข้าวเสร็จครับทีมงานลุยต่อเลยครับ ออกไปกันแล้ว
เอาตราเต้นหนอแต่เที่ยวต้องคุยพ้อนี่
เสียอ้นกับนายหน้าครับกำลังวางแผนอยู่เอายังไงดีครับที่เทโหดเหลือเกินครับ <laughs> มีมีที่โหดกว่านี้ไหมป๋า
ดูเส้นเต้ มีครับ
ไปลงหรือยัง
ยัง
ยังไม่ไปลงเนาะ
มันมันลงไม่ได้ มีตรงติดคลองอยู่สองร้อยรถ
โอ้
เอ ผมว่ามันประมาณเดือนเมษาเนี่ยเราจะลงได้
แสดงว่าตอนนี้ยังมีน้ำอยู่
น้ำอยู่เลย
มันยังดินมันยังไม่แห้งอ่ะ
มันยังไม่แห้งแต่ที่ขุดก็ออกไม่ได้ที่เทก็ลงไม่ได้
ขนาดขนาดจุดที่เราไปเทวันนี้เนี่ย ว่าแห้งๆเนาะ
ไอ้นั้นมันโดนไอ้นั้น
<laughs>
มันแห้งแล้วแต่มัน น้ำน้ำคุณนะไอ้ที่ต้มนะน้ำไอ้ต้นตาลน่ะเห็นไหมบ่อน้ำนมน่ะ ขุดใส่มันเลยลื่นถ้าไม่มีไอ้นั่นไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ ครับ
แต่มันไม่กินมันลื่นลื่นลื่น
แต่เมื่อสักครู่นะครับก็เป็นบรรยากาศ
แกก็ได้ใจออกเนาะ
วงกับข้าวของทีมงานนะครับ อร่อยเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ